Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะคะ ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ ก็จะมารับโทรศัพท์ที่เราสั่งจองไว้กับทาง เอ ไอ เอส นี้นะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์ Samsung นะคะ รุ่น S ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ ก็เราจองไว้แบบติดโปรกับ เอ ไอ เอส นะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าเก่าของ เอ ไอ เอส นะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะ มารับเครื่องค่ะ จองเครื่องไว้
Ultra ห้า จี Hot Deal นะคะ
ค่ะ
ค่ะมีเพจเครื่องไหม
ยังไงนะ
เพจเครื่อง
ไม่มี ก็ต้องมานั่งรอเครื่องแป๊บหนึ่งฮะ น้องกำลังไปจัดการให้อยู่นะ นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านระหว่างนั่งรอนะ นี่ นะคะ ได้เครื่องมาแล้วนะคะ นี่น้องก็กำลังเช็คเครื่องให้เรา แล้วก็เดี๋ยวจะโอนถ่ายข้อมูลให้ด้วยเนี่ย
สภาพตัวเครื่องโดยรวม
นี่นะคะที่เราสั่งจองเอาไว้ก็เป็นสีดำนะคะ สวยงามมากเลยนะ ดูนะคะ ก็เราไม่ได้จองตอนแรกๆนะคะ ก็อาจจะได้เครื่องช้านิดหนึ่งนะ แต่ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องโอนถ่ายย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นิดหนึ่งนะ นี่นะคะ ก็เราอาจจะไม่ได้แกะกล่องไม่ได้ unbox กันนะฮะ ก็ให้น้องแกะแล้วก็โอนถ่ายข้อมูลให้แล้วนะฮะ นี่ ในกล่องนี้ไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะ ส่วนอะแดปเตอร์นี้ที่วางอยู่ก็ซื้อเองนะฮะ ซื้อเพิ่มเอานะ ตัวนี้รองรับ fast charge สี่สิบห้า วัตต์นะฮะ แต่เราซื้อมาแค่ ยี่สิบห้า วัตต์พอนะ เพราะว่าเวลาชาร์จจริงๆแล้วก็จะแตกต่างกันเพียงแค่เป็นไม่กี่นาทีนะฮะ ก็เอาแค่ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ก็จะประหยัดกว่าแล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายกว่านะฮะ ส่วนด้านในกล่องนี้นะ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะ แล้วก็สายชาร์จให้มานะฮะ นี่ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็นี่เลยนะฮะ คู่มือการใช้นะ นะคะ เดี๋ยวจะเล่นเกมให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่ นี่นะคะ
An ally has been defeated.
ก็ไหลลื่นเลยนะ
An enemy has been defeated.
นี่นะฮะ
Double kill.
อืม
Enemy ultimate.
Double kill.
ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ พอเล่นได้นะฮะ
Triple kill.
ก็เล่นให้ดูนิดนึงนะว่าความไหลลื่นจะเป็นยังไงบ้างความแรงนะฮะ ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะ ตามที่เขาให้มาเลยนะ นะคะ
Your team has destroyed a tower.
นี่ นี่ก็เล่นเกมไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยนะฮะ ก็ยังไหลลื่นอยู่นะฮะ โอเคมากเลยนะ สำหรับเครื่องนี้ก็จะเป็นแรม สิบ สองทับสองห้าหก
Your team has destroyed a tower.
นะ ฮะ เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ตัวแรงสุดของ Android ตอนนี้นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ
Ultimate.
นี่นะคะ อืม เนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ตามๆเขาไปนะ จบไปเลยดีกว่านะ ฮะ
You have defeated an enemy.
นี่ นะคะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวเราได้ออกไปทำบล็อกทำคลิปให้ดูกันด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้กันแน่นอนนะฮะ กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะฮะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันตรงนี้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณทุกคนสวัสดีนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะ